สวัสดีครับวันนี้ผมธันวา คาเฟ่นะครับ ซึ่งวันนี้เราอยู่กับเกม One Punch Man เซิร์ฟ684นะทุกคน ซึ่งวันนี้เราจะมาตีโลกหายนะ หรือว่าตะขาบกันนะทุกคน วันนี้จะเป็นตะขาบจิตพี่นะ ซึ่งผมตีไปแล้วรอบหนึ่งนะ โอเคเดี๋ยวผมจะให้ผมไปดูของกันก่อนนะ
あなた不快だと
ของผมเป็นราชาเลลึกของส้มลูกชิ้นนะโจมตีมีเปอร์เซ็นต์โจมตีผลต้านทานโจมตีอัตราลด
死んで構わないわよ。
damage แล้วก็โจมตีบล็อกนะครับ เป็นของลูกชิ้นส่วนไม่ให้ไหนก็
それと俺は
Okay.
ไม่ใช่ตัวดีวอลนะผมเลยไม่สนใจอะไรนะ
ボホイではなくメタルナイ。
僕は自分の
この俺にでかい態度さえ取らなければ
แล้วก็ของโซนิกครับ เป็นโจมตีป้องกันโจมตีป้องกันเปอร์เซ็นต์โจมตีป้องกันแล้วก็โจมตีโจมตีนะครับผม
見逃してやってもよかったんだがな。
ผมคิดว่าผมจะใส่โจมตีโจมตีเปอร์เซ็นต์มากกว่านะ โอเค อย่างนี้ อันนี้มันจะมีโจมตีโจมตีเปอร์เซ็นต์นะ นี่เป็นเลือดโจมตีเปอร์เซ็นต์ โอเคของโซนิกก็จะประมาณนี้แล้วกันนะทุกคนเป็นของทองสองชิ้นนะ
あなた
โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับผมมาที่โลกหายนะกันครับผมไปต่อสู้ตะขาบกันเลย ผมเป็น 60% กระหน่ำนะครับ โอเค ทีมผมก็จะเป็นประมาณนี้นะ โอเคเดี๋ยวเราจะกดมือกันก่อนนะ แต่ว่าเราจะเอามาทำอันนี้ด้วยนะ ช่างมันเถอะโอเคไม่เป็นไรทุกคนก็ซุยหนูสู้
ミサイル発射。
โอเคตะขาบเลยมาโอ้โหซีแมนเกือบตาย โอเคหมดช่วงที่หนึ่งแล้วนะครับทุกคน โอ้โหล็อกกี้แมนก็ เริ่มแล้วนะเริ่มนะ เพราะว่าผมอยากจะเอาให้มันมาติดกระดูกหักหน่อยนะ แต่ว่าน่าจะยาก กูคิดสื่อแทนหนาไหม โอเคมาติดกระดูกหักทองนะทุกคน เป็นประมาณนี้รักกันนะ โอเคไปรอบสองกันเลยครับ โอเคแล้วก็จะให้ตีธรรมดานะ
ミサイル発射。
ก่อนที่โซนิกแล้วก็ราชาเล็กจะเปิดนะ โอเคตอนนี้ผมจะกดข้ามเลยแล้วกันนะทุกคน ช่วงที่สามครับโอ้ เกิดอะไรขึ้น โอ้ยแย่แล้วปู่บอมหายโอ้ยโซนิกตายด้วย แย่แล้วแย่แล้วไม่นะ เอิ่ม คอจีนัทคอจีนัทเออไม่ใช่ไม่ใช่ จีนัท เฮ้ย บอกคุซันดีไหม ไม่เอาไม่เอาไม่เอาจีนัทอยู่ไหนอะ จีนัทโอเคจีนัทเจอแล้วโอ้ยว้ายไม่มีสายหมดจบแล้วไม่นะ bro
ミサイル発射。
โอ้โหไม่มีสายอาวุธทุกคนแย่แล้ว โอเคกดข้ามเลยแต่เนื้อจะได้น้อย65 ล้าน โอเคเหลืออีกตาหนึ่งนะทุกคน ตอนนี้เราจะไม่เอา มาเพราะวันแมนออกแล้วนะ น่ากลัว โอเค เดี๋ยวผมจะกดข้ามทั้งสามตาเลยแล้วกันนะครับ
Okay.
โอเค เดี๋ยวตัดไปตอนกดข้ามหมดเลยแล้วกันนะครับทุกคน โอเคข้ามหมดแล้วครับทุกคน ชึบอุ้ยตอนนี้71 ล้านเลยนะ โอเค เราไปรับของรางวัลกันนะ6 ครั้ง โอเค อันนี้โอ้โห ของรางวัลเบิ่มเบิ่ม โอ้ย อันนี้มี15 ชิ้น อุปกรณ์กิวใช่ไหมทุกคน โอเค เดี๋ยวเราจะไปลุ้นของส้มกันนะ อุปกรณ์กิว ส้ม สองชิ้น โอเค ชึบ อัศวินมาอ๊อฟ โอ้โห ป้องกันป้องกัน โอ้โห very bad มากเลยทุกคน อันนี้ชิ้นส่วนอุปกรณ์สีส้มบนหนึ่งก็เลย นักดาบ ตัวเดียว โอ้โห ป้องกันป้องกันเปอร์เซ็นต์ โอ้ มันตอกย้ำเกิน โอ้ไม่นะทุกคน ตอกย้ำผมเกินไปแล้ว ป้องกัน ป้องกันเปอร์เซ็นต์ อย่างรู้อะ โอเค เดี๋ยวนะ ชึบ โอเค ผมสามารถลุ้นของส้มได้อีกชิ้นหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะตัดไปตอนที่ผมได้ของส้มอีกชิ้นหนึ่งเลยนะ โอเค โอเค ตอนนี้ผมก็ได้ของส้มอีกชิ้นหนึ่งแล้วนะ <coughs> โอเค มาดูว่าผมจะได้ไหมนะ ก็ต่อไปแล้วนะครับ มีเสียงอะไรพอดีว่าไม่สบายเท่าไหร่ ชึบ
Okay.
สายฟ้า ออฟ HP ป้องกันเปอร์เซ็นต์โอ้โห แย่มาก very bad แต่ว่าป้องกันเปอร์เซ็นต์แย่ไปนะครับผม โอเค มาสรุปของที่ได้ครับ เป็นของส้มสามชิ้นตามนี้เลยนะครับ ออฟกากมาก
あなた不快だから。
HP ป้องกันน่าจะใช้กับใครไม่ได้นะครับ
僕は自分、この私は人間。
ดู
怪人。
ใช้กับใครได้อะดู
それと今日の目的は皆殺しじゃねえんだよ。
ดู อันนี้คือของที่ผมเตรียมให้กาโร่ที่เราบอกไปแล้วนะครับ
あなた不快だから
โอเคเดี๋ยวเราเอาของกลับใส่คืนแต่ตัวนะครับ
死んで構わないわよ。
กลับคืนให้ทุกตัวหมดเรียบร้อยนะครับ
あなた不快だから。
ก็เป็นยังไงมันบ้างครับสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าทุกคนจะชอบนะครับ
それとあれはボホイではなく。
ตีตะขาบ ให้ดูในคลิปนะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายสวัสดีครับ